ครั้งแรกบ้างที่การต่อยมวยของเราเนี่ย
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลย แล้วมาเจอรุ่นพี่หลักหายเนี่ยนะ
ผมมั่นใจสภาพร่างกายผมอยู่ได้
คิดว่าเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ เอาอยู่ได้ครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
แล้วเทรนเนอร์หายไหมเทรนเนอร์หายไปคนหนึ่งทำไง
เออเทรนเนอร์เทรนเนอร์ได้ข่าวไปไหน
เทรนเนอร์ก็ให้กำลังใจพี่มนัสครับ ก็ชัยชนะครั้งนี้ก็จะมอบเป็นกำลังใจพี่มนัสคุณจำนงเหรียญทองโอลิมปิกนะครับชัยชนะนี้จะมอบให้พี่มนัสจะเอาชนะให้ได้ครับ
ชีวิตไฟแรก
แต่แรกในชีวิตครับ
แล้วมีกองทุนด้วยเท่าไหร่หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทครับ
คิดว่าเอาหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้ไหม
ผมเล่นเองไปแล้วสองแสนมั่นใจนะ
มั่นใจเลยนะ เล่นตัวเองด้วย
เล่นไปสองแสนแล้ว
สองแสนสองแสนอะไร
สองแสนบาทนะที่ไม่เล่นนะ
อ่ะ
มั่นใจครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้เลย
ก็ฝากเชียร์นะครับ จะทำให้เต็มที่นะครับชัยนะเกมเวลาแต่ก็สู้สุดใจครับ
พร้อมเอาชนะ
ฝาลำจีนหวานใจ
หลักหายว่าไงหายหายว่าไง
อ้าวหลักหายแล้ว
หายแล้วเดี๋ยวมันยืนข้างอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยเรื่องกติกาเรื่องอะไรก่อน
ขยับอ่ะอ่าสบายสบาย
ยืนข้าง
อ้าวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวข้างเลย
เอ้าวันนี้
อ่าหลักหายพูดเลย มารอนานนะมันไส้ยังไงพูดเลย
พูด พูดอะไรหน่อย
อ่า
พูดเลย
แม่วันนี้มันเจอเนี่ยฟานเห็นตัวจริงแล้ว
อ่ามันใต้ไหมเปล่า
แล้วก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับก็ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยว
อ่า
คิดคิดว่าวันนี้
ถ้าดูถ้ายกต่อยกถึงจะรู้
ทีเด็ดทีเด็ดวันนี้ เอาตรงไหนดีทีเด็ดว่าเอาตรงไหนถึงหล่นได้
เจ้าขาหรือเจ้าท้อง
เดี๋ยวแล้วแต่จังหวะมวยมวยทีเดี๋ยวยกต่อยกถึงจะรู้ครับ
อ่า เป็นด้วยให้สัมภาษณ์เป็นด้วย
ไม่อยาก ไม่อยากพูดเยอะครับเจ็บคอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ.